อุปสรรคที่2ก็คือว่า ช่วงแรกๆเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราต้องเลี้ยงปะการังเนี่ยอยู่ในโรงเพาะนานเท่าไหร่
อืมค่ะ
นะคะตอนแรกเราก็เลี้ยงตั้งแต่3เดือน6เดือน1ปี1ปีครึ่งจนกระทั่งสุดท้ายเราถึงพบว่าต้องเลี้ยงอย่างน้อยๆ2ปีถึงค่อยปล่อยออกมานะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วการแตกหน่อหรือว่าการแบบอาศัยเพศหรือไม่อาศัยเพศอันไหนมันง่ายกว่ากันคะที่จะนำมาผสมเทียม
คือจริงๆแล้วเนี่ยระหว่างไม่อาศัยเพศกับอาศัยเพศมันก็มีข้อดีข้อด้อยต่างกันแบบไม่อาศัยเพศหรือแบบผักปักชำนะคะ อย่างแรกก็คือว่าปะการังเนี่ยมันจะโตได้เร็วเหมือนต้นไม้ที่เราไปทำผักปักชำโตได้เร็วแต่ว่าถ้าแบบอาศัยเพศแบบอย่างเก็บไข่เก็บสเปิร์มเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันจะโตช้าใช่ไหมคะปีหนึ่งก็แค่1เซนเท่านั้นนะคะเนี่ยต่างกันก็คือ ไม่อาศัยเพศโตเร็วอาศัยเพศโตช้าแต่ในเรื่องความแข็งแรงเนี่ยถ้าเราต้นไม้ถ้าเอามาจากเมล็ดก็จะแข็งแรงมากกว่าจากผักปักชำใช่ไหมคะปะการังเหมือนกันถ้าเอามาจากแบบอาศัยเพศนะคะความแข็งแรงเขาก็จะมีมากกว่านะคะรวมทั้งในเรื่องของด้านพันธุกรรมนะคะเจเนติกก็จะหลากหลายเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะทนต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงก็มีสูงเหมือนกันค่ะ มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยต่างกัน
อายุก็ต่างกันใช่ไหมคะ
อายุก็ต่างกันนะคะ
อาจารย์คะถ้าเกิดเทียบกับปะการังที่อยู่ในธรรมชาติอะค่ะก็คือของ การเพาะเลี้ยงนี่คือดีกว่าหมายถึงว่าทนต่อสภาพ แวดล้อมที่ดีกว่าหรือเปล่าคะหรือว่า
คือจริงๆถ้า โดยธรรมชาติเองแล้วเนี่ยนะคะมันน่าที่จะดีกว่าใช่ไหมคะแต่ระยะหลังๆเนื่องจากว่าถูกทำลายไปเยอะพอถูกทำลายไปเยอะเนี่ย โอกาสที่มันจะออกลูกโอกาสที่ลูกมันจะรอดเนี่ยมันก็มีน้อยเพราะฉะนั้นจริงๆการที่เราไปช่วยโดยการเก็บไข่เก็บสเปิร์มมันมาเนี่ยโอกาสมันก็เลยที่จะ
อืม
อยู่รอดเนี่ยได้สูงกว่านะคะ
พอเป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าเกิดเราเอา ตัวอ่อนที่เรา ทำการทดลองในชลบุรีใช่ไหมคะถ้าเอาไปทำในอันดามันหรือที่อื่นอย่างนี้มันจะมีโอกาส
อ๋อ
ผลลัพธ์เหมือนกันไหมคะ
มีโอกาสค่ะ
สูงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นทะเลตรงจุดไหนก็คือไม่ได้มีความแตกต่าง
ในเรื่องของ
เรื่องของการเจริญเติบโต
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูอ่าวไทยอ่าวไทยเนี่ยน้ำมันจะขุ่นใช่ไหมคะ
อ่า
ในอันดามันเนี่ยน้ำจะใสเพราะฉะนั้นจริงๆอ่าวไทยเนี่ยปะการังมันน่าจะเจริญเติบโตเร็วกว่าอย่างถ้าเกิดในอ่าวไทยตอนนี้ในโรงเพาะ ประมาณ1เซนต่อ1ปีในอันดามันเนี่ยอาจจะประมาณ4-5เซน
อืม
ก็ได้อะนะคะถ้ามีการทำที่อันดามัน
อืม
แต่ทีมของเรายังไม่ได้มีการลองอะนะคะที่อันดามัน
ถ้าเกิดเราปล่อยตัวอ่อนเข้าไปในระดับน้ำที่มันลึกขึ้นนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมคะการเติบโตมันจะช้าลงหรือเร็วขึ้นไหมคะ
คือจริงๆปะการังปกติแล้วเนี่ยมันอยู่ได้ที่ระดับความลึกหนึ่งเท่านั้นถ้าลึกเกินไปเนี่ยแสงส่องไม่ถึงเขาก็ไม่สามารถอยู่ได้
อื
นะคะไม่ต้องสักประมาณ5เมตรถึง10เมตรอะกำลังโอเค
ม อืมค่ะ